สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกเศษส่วน โจทย์ของเรานะครับ เศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษสองส่วนห้า สังเกตดูนะครับ ตัวส่วน ตัวเลขที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเท่ากันใช่ไหมเป็นเลขห้าเหมือนกัน ดังนั้นเราจะสามารถยกเลขห้าเนี่ยมารอไว้ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการบวกตัวเศษนะครับที่อยู่ด้านบน นั่นก็คือหนึ่งบวกกับสอง หนึ่งบวกสองได้เท่ากับสามนะครับ ตัวส่วนด้านล่างก็เป็นห้าก็ดึงมาได้เลย ดังนั้นนะครับ เศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษสองส่วนห้าจะได้เท่ากับเศษสามส่วนห้า เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ การบวกเศษส่วนที่ส่วนเท่ากัน เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ตัวอย่างที่สองนะครับ โจทย์ของเราก็คือเศษสองส่วนเจ็ดบวกกับเศษสี่ส่วนเจ็ดจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เศษสองส่วนเจ็ดบวกเศษสี่ส่วนเจ็ดในการบวกเศษส่วนขั้นแรกต้องดูตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างใช่ไหมว่าเท่ากันหรือยัง นี่เป็นเจ็ดเหมือนกันทั้งคู่ ดังนั้นก็เหมือนเดิมครับ เราไปเขียนเลขเจ็ดรอไว้ได้เลย แล้วก็นำตัวตั้งก็คือสองบวกกับสี่นะครับ อ่ะเรามาบวกเลขกันดูครับสองบวกสี่ได้เท่ากับหกนะครับ ส่วนด้วยเจ็ดดังนั้นเศษสองส่วนเจ็ดบวกเศษสี่ส่วนเจ็ดจะได้เท่ากับเศษหกส่วนเจ็ดเป็นไงครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ การบวกเศษส่วนที่ส่วนเท่ากัน มาดูกันต่อข้อที่สามเศษหนึ่งส่วนสามบวกกับเศษสองส่วนสามอ่าจะได้เท่ากับเท่าไหร่อ่าเหมือนเดิมครับ สังเกตด้านล่างครับว่าเท่ากันหรือยัง อันนี้สาม อันนี้ก็สามนะครับ ดังนั้นเราก็มาเขียนสามรอไว้ก่อนเลยนี่นะครับ แล้วก็เอาตัวตั้งก็คือหนึ่งบวกกับสอง หนึ่งบวกสองก็ได้เท่ากับสาม ส่วนก็คือสาม สังเกตดูนะครับ ทั้งเศษและส่วนเป็นเลขเดียวกันก็คือสามส่วนสาม ดังนั้นจะได้เท่ากับหนึ่งนี่นะครับ ถ้าเศษและส่วนเป็นเลขเดียวกันแบบนี้จะได้เท่ากับหนึ่งนะครับดังนั้นผลลัพธ์ของข้อนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษสองส่วนสามจะได้เท่ากับหนึ่ง สรุปนะครับ ในการบวกเศษส่วนให้สังเกตดูว่า ตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย เท่ากันหรือยัง ถ้าเท่ากันแล้ว ก็นำตัวเลขที่อยู่ด้านบนเนี่ยมาทำการบวกกันได้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเพิ่มเติมความรู้ใหม่ๆให้กันในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ